ก็ยินดี ก็ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม Earn to Die ถูกแล้วนะฮะ ก็ เราผมก็ไม่ได้ลง Earn to Die นานนานนะฮะเพราะผมก็มีหลายเกมที่ผมที่จะต้องลงนะฮะ ซึ่งวันนี้เราก็มาเล่นเลยดีกว่าฮะในวันที่26กับรถไฟโจของฉันซอมบี้พนักงานใหญ่เริ่มมีแล้วว่ะคุณดู เออว่ะ นี่ นี่แปวโอ้โอ้รถคว่ำเอ้ยไปไงวะถอยกลับก่อนถอยกลับก่อนโอเคนั่นแหละแล้วก็ชนเลย เฮ้ยซอมบี้เล่นซอมบี้เล่นตามตูดโอเคหลบได้ เปิดเทอร์โบเลยดีกว่าเทอร์โอ้โหเทอร์โบ นะฮะเทอร์โบยังแรงเหมือนเดิม แต่มันเอารถกูไปติดอีกแล้วอุ้ย เด็กเรายังมีโอกาสรอดเรายังมีโอกาสรอด yes ไอเธอโอ้ยมันพากูไปตายปะเนี่ย นี่อ้าวปืนหลุดไอ้นี่โอ้ยตายละ ซอมบี้อะไรตีตูดก็มีแม่งรถติดก็มี ถ้าเกิดว่าเกมนี้ตอนที่เราขับรถอยู่แล้วมีรถที่แบบว่าติดกันอยู่อ่ะ มันจะคิดหนักมากเลยนะว่าทำไมมันรถมันติดวะเนี่ย นะฮะ อันนี้ด่านเดิมหรือด่านใหม่ผมไม่แน่ใจแต่น่าจะด่านเดิมแหละ น่าจะด่านใหม่แล้วคนดู ใช่ไหมวะมันเหมือนด่านเดิมเลยอะ หรือว่าแค่คล้าย เอ้ยซอมบี้เล่นมาอีกแล้วนี่เออ <laughs> ซอมบี้ชนหัวกัน เอ้ยหลบได้หลบได้ตูมโอเคหลบได้ ไอ้มันกอดรถกูหูแม่งมาแต่แขนแล้วเนี่ย มาแต่แขนแล้วเนี่ยซอมบี้เออโอเค เทอร์โบหมดโอ้ย boost หมดนะฮะผมเรียกว่ามาเทอร์โบ รถกูไม่กลายเป็นรถเปิดประทุนอีกรอบแล้ว รอบต่อไปจะได้รถใหม่แล้วสู้ๆเขา ปักคำน้อย พระเอกคนใหม่จะไม่ยอมแพ้ ในเมื่อเขาเป็นจะโอ้โหโอ้โหคุณดูแม่งรถกูแกเป็นรถตัดหญ้านะเนี่ย อ้าวจะไปถึงไหมเนี่ย ถึงไหมเนี่ยโอ้โหตายละ รถตัดหญ้าเนี่ยทีเนี้ยกลายเป็นรถตัดหญ้าครับพี่ โอ้ย แม่งบุญเป็นบุญตามากเลยนะที่ได้เห็นเนี่ย ซอมบี้กอดรถกูไม่ได้แล้วแหละเออเอาเข้าไปจริงอะ แม่งเกาะยังไงมันก็กินกูได้ แต่ใกล้ถึงแล้วอย่าไปยอมแพ้ แค่รถเราเป็นรถตัดหญ้าก็ไม่ได้ถือว่าใหญ่หลวงอะไรมาก มันใหญ่หลวงแค่ว่าซอมบี้นักกีฬาเนี่ยมันไล่เกาะรถกูเนี่ย ใกล้ถึงแล้วคนดูใกล้ถึงแล้วอีกไม่นานนะมันเราไม่หมดหรอก โอเคแม่ง มาอย่างสวัสดิภาพด้วยรถที่แม่งกลายเป็นรถตัดหญ้าโอเครถต่อไปได้รถมาแล้วนะฮะเหมือนเป็นรถอะไรอย่าง แม่งมึงจะอ้อมลงทำไมวะ เออเราก็จะได้ เรื่องเหลือรถกี่คัน1 2ไม่นานไม่นานน่าจะอีกประมาณ6ด่านฮะ เอาเราลองขับเล่นๆดูก่อน เหมือนรถตู้จับเด็กเลยว่ะ มันช้าเหมือนกันนะเนี่ยคนดูโคตรช้าเลยว่ะ ความเร็วประมาณแบบว่า20ครึ่งต่อไมล์ ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรมาขวางทางก็จะเป็น40แต่40แม่งเบาเบา โอ้ย แม่งรถอะไรวะเนี่ยคนดูมันกากจังวะ นี่เอ้ยซอมบี้ซอมบี้เล่นมาแล้วซอมบี้มาโอเคน้ำมันหมดแม่งเอ้ยน้ำมันหมด นะฮะมาได้ครึ่งทางเอง เอาล่ะซึ่งผมว่าน่าจะได้รถที่แบบว่าประกอบสมบูรณ์แบบว่ารถ เอาเริ่มจากเกาะเลยดีกว่า เริ่มเท่ละ น้ำมันอัพก่อน อ่ะน้ำหนัก แล้วก็เอาเทอร์โบเป็นไง โอ้เทอร์โบอย่างใหญ่อ่ะ เอาปืนมา ปืนติดไปข้างๆนะฮะส่วนข้างบนก็มีเทอร์โบ เทอร์โบ ส่วนยืนน่าจะเป็นล้อมา นี่ล้อใหญ่ส่วนอันนี้ก็คือ อะไรไม่รู้ลืมชื่อ ไม่ใช่นักซ่อมรถไง ลุยเลย อะไรเนี่ยอะไร โอ้โหมันเริ่มแรงขึ้นแล้วบอกดู ทุกคนดูความแรงนะ ดูแล้วคือแบบว่าเกือบ120อ่ะโอ้ เกือบ120คนดูแต่โอ้โห120แล้วเมื่อกี้ แต่ก่อนหน้ากูจะพังละ นี่ ส่วนเป็นผมเหมือนจะเป็นปืนแบบว่าคล้ายๆ sniper เวอร์ชันผสมกลนะฮะ ผสมปืนกลอ่ะ นี่ไส้แตกเอ้ยตีลังกากับหลังตู้นี่ ตีลังกานี่โอ้โหตีลังกายิงมันเอ้ยปืนหลุด รถข้างหน้าเปิดแล้ว แต่ไม่เป็นไรหรอกใกล้ถึงแล้วโอเค มาแล้วครับรถพังแค่นี้ซ่อมได้ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว น่าจะประมาณ12วันได้นะคนดูถ้าเกิดว่ารวมเนี่ย ถ้าเกิดว่ารวมรถใหม่ที่เราได้มาน่าจะ12เพราะว่าต่อด่านเนี่ยเราจะเล่นเป็นว่า3ด่านฮะ ก็คือรวมไปแล้วก็เป็น3วันใช่ ไม่ถ้ารวมเป็น12วันถ้าเกิดว่ารวมนี้แต่ถ้าเกิดว่าไม่หลุดแบบว่าผมผ่านอะไรแล้วก็จะเป็น11วัน นะฮะก็จะกลายเป็น11วันละ แม่งเกมนี้เป็นเกมขับรถซอมบี้ขับรถชนซอมบี้ที่แม่งโคตรมันเหรอคอนโด คนสร้างเขาคิดขึ้นมาได้ไงวะเนี่ยเขาไปดูหนังมาแล้วเขาคิดได้เหรอ ปืนเรายังไม่หลุดปั๊มน้ำมันเราอยู่ครึ่งทางแล้ว น้ำมันยังเหลือเฟือ ไม่ต้องกลัวเลยเนี่ย ไงบอทเอ้ยเอ้ยข้างหลังโยโยโยตามไม่ทันหรอก แม็กหมดละ อาโมงหมดแล้ว อ้าวเร่งโอ้ยแม่งเทอร์โบหลุดเลย แม่งกลายเป็นรถแล้วเนี่ยเหมือนรถทาโก้เลย นะคะใกล้ถึงปั๊มน้ำมันละถึงแม้เราจะยับเยินแต่น้ำมันเราไม่ยับเยิน เอ๊ะปืนจะหลุดปืนจะหลุดเอ้ยปืนหลุดโอ้โห ปืนหลุดมาข้างหน้าเลยว่ะ โอ้ มาเอาหน่อยเอาหน่อย อีกอย่างเดียวก็จะปลดล็อกแล้วเราอัดแค่7 นาทีเองนะคนดูไม่นานมากเลยอะ แค่นี้เองอะจิ๊บจิ๊บ ผมจะขับธรรมดาก่อนแล้วค่อยเปิดเทอร์โบนะ แล้วต้องระวังพวกเสาที่มันแบบว่าพาเราเด้งดอนไปชนแบบเนี้ย นี่มากูมาชนอีกแล้ว โอ้ยรถคว่ำรถคว่ำ นี่รถเรามันแรงนะฮะมันแรงมากเลยว่ะแต่เกาะหลังกูหลุดแล้วเนี่ยโอ้ยหลุดแล้วโอ้โหหลุดแล้วว่ะ เอาโอ้ยโอ้ยไอ้หนุ่มพาฉันขึ้นไปหน่อยโอเคโอเค เธอโอ้ยเกาะหน้าหลุดอีกแล้วว่ะ ยังไม่ถึงเลยแม่งยังไม่ถึงแบบว่าครึ่งทางแล้วแม่งรถกูจะกลายเป็นรถไอ้นี่อีกแล้วเหรอเปิดประทุนอีกแล้วเหรอ แม่งรถทุกอันเนี่ยมันต้องมีฉากที่เปิดประทุนอ่ะ แม่งเขาดีแล้วแม่งก็ไอเนี่ยแม่งรถตัดหญ้าแม่งเป็นรถตัดหญ้ามันจะ ซอมบี้วิ่งเลยไปละโอเค เอาครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้วครึ่งทางขอเปิดเทอร์โบเลยได้ไหม เปิดเทอร์โบเลยดีกว่าแงนแงนแงนโอ้ยเปิดนิดเดียวก็พอละเกาะกลางอย่ามึงหลุดนะเกาะกลางอย่าหลุดเทอร์โบกูหลุด เทอร์เบอร์ไม่ช่วยกูแล้วเทอร์เบอร์เอ้ยเทอร์โบ เทอร์เบอร์ตลอดเลย แม่งรถกูแล้วกลายเป็นรถเปิดประทุนอีกรอบละ ใครที่อยู่บนรถนี้ไม่ร่วงก็คือปาฏิหาริย์นะ ทั้งไม้ทั้งไม้ทั้งที่อะไรเนี่ย โอเคใกล้ถึงแล้วมันน้ำมันจะพอไหมเนี่ย บูทไอเยบูทผมหลุดแล้วว่ะ นี่มาดิโอ้โห ชนเละ เฮ้ยเฮ้ยซอมบี้โอเครอดละ เอาแล้วเนี่ยเอาลงไปข้างล่างแล้วกัน ข้างล่างมีทางให้เราไปอยู่ อดทนไว้ใกล้ถึงแล้วเทอร์โบเราหลุดแล้วเนี่ย ระเบิดแม่งเลยจะได้ไม่ต้องเกะกะ ไปลุยลุยให้แหลกลุยให้เละถึงแล้วรถใหม่ เฮ้ยรถใหม่คืออะไร โอเครถดับเพลิงใช่ไหมวะน่าใช่แหละไม่ก็รถพยาบาล ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาอัพเจ้ารถเหมือนรถดับเพลิงคล้ายๆผสมรถพยาบาลนี่แหละ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับ